บ่าวเต้ยพลโอ้
นี่อาจารย์ใหญ่เฮาอาจารย์ใหญ่เฮา
สบายดีไอ้โอ้ อันนี้ก็มาเจอบ่าวเต้ยพลไปเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้คนดังดีบาโบโซล่าถาม
อ๋อ
เอฟ ซี อะไรบ่ได้รู้จัก
อันนี้ เอฟ ซี จะรู้จักดีเนาะเพราะว่าซ่องเล่ากันดังพอสมควรพี่น้องเลย อันนี้อยู่ไสบ่าวเต้ยพลนี่
อ่าเอ็มสเปียร์
ฮะ
โป่งได้เนาะ หอโป่ง
สบายดีพี่น้องผมพ่อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเลย มื้อนี้บ่าวแนวกะ มา หาหมู่คู่เนาะพี่น้องมาหาเป้า เต้ยนิพนธ์เนาะพี่น้องมาหาเป้าไอ้ เป้าเต้ยพ้นเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ แต่ว่าบ่ทันได้เจอกันจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เจอกันอยู่ ตอนนี้บ่ทันได้เจอกับเราเพราะว่า นัดกันแต่เช้าๆแล้วแหละว่าสิไปหาหลายคนอยู่ว่าสิไปหาเบาอ้วนแน่ เบาเต้ยพ้นแน่แต่ว่ามื้อนี้แวะมาหาเบาเต้ยพ้นก่อนพี่น้องอยู่แถวสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เจอเราอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดมื้อนี้พี่น้อง เราบอกให้มาถ่ายหมีพี่น้องมีหมีมาแล้วพี่น้องเลย เราว่าหลายๆเราอ่ะ ให้ก็เลยชวนเบาเนี่ยมาลองถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเบาเนี่ยก็เลย โอเคตกลงกันแล้วว่าสิมาเบิ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ แต่บรรยากาศบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยไปก็เบิ่งกันเลยไป นี่ก็เป็นเส้นทางเส้นนี้พี่น้องโอ้เส้นทางเส้นนี้สะอาดสะอาดเลยพี่น้องอยู่แถวนี้เป็นสุขุมวิทเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย นัดกับว่าเต้ยพ้นไว้เนาะพี่น้องเนาะโอ้โหพี่น้อง อันนี้คนก็น่าจะหลายขึ้นในหลายขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง อาจจะใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องฮอดเราสิเป็นจังไดไปเบิ่งกันเลยครับผม บ่าวเต้ยพ้นเราให้บ่าวแนวย่างไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เราว่าให้ย่างมาทั้งพี่แล้วว่ะ แต่ตอนนี้บ่าวแนวก็ย่างมาไกลเติบเลยพี่น้องแต่ก็ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเห็นว่า ห่างที่เราบอกให้บ่าวแนวมาเนาะพี่น้องเพราะมันมีหมี มีเขาจะเอามาไว้หลายพี่น้องมื้อนี้ เลยจะพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันเห็นเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องตอนนี้บ่าวแนวก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยห่างที่ว่าบ่าวเต้ยพ้นบอกบ่าวแนวเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหแต่ว่าลมแห้งจังหน่อยพี่น้องเสียงก็อาจจะบ่ชัดเจนโอ้นี่ไงพี่น้อง นี่ไงนี่ไงที่บ่าวเต้ยพ้นบอกบ่าวแนวเนาะว่า ให้มาเบิ่งหมี อยู่นี่แล้วว่าหมีหลายๆโอ้โหพี่น้องเอ้ย จะเป็นความเล่าเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นรูป แต่ว่าตัวจริงมาเนี้ยบ่ฮู้ว่าอยู่ไสแล้วพี่น้องอันนี้บ่าวแนวให้ถ่าย เบิ่งรอบๆพี่น้องอยู่ อันนี้ห่างยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวไปเห็นบ่าวพ้นบ่าวเต้ยพ้นเดี๋ยวบ่าวแนวจะสอบถามเราอีกทีหนึ่งพี่น้องโอ้โห อ๋อพี่น้องเอ้ย อืมมีแต่มีพี่น้องเต็มเลย อันนี้เนาะเป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าบ่าวเต้ยพ้นอยู่ไสตอนนี้บ่าวแนวยังบ่ทันฮู้เทื่อเด้อพี่น้องเด้อ กำลังหาเราอยู่พี่น้อง แต่การระหว่างหาแล้วกับเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องถ่ายฝากพี่ฝากน้องแบบนี้พี่น้อง โอ้โห พระเจ้าก็มาถ่ายรูปกันพี่น้องนักท่องเที่ยวบ่เลยยังโอ้โหโตนี่ใหญ่แฮงเลยพี่น้อง อืม เจ้าของงานเพิ่นบ่จักอยู่ไสเนาะพี่น้องเจ้าของที่ว่า ให้บ่าวแนวมาแต่ว่า ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นแล้วพี่น้องโอ้โห นักท่องเที่ยวพี่น้องเขาเจ้าก็มาถ่ายรูปเพื่อนกับบ่าวแนวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศเอ้า โอ้โหพี่น้อง สุดยอดแฮงเลย
เรื่องนี้ก็ได้เงินสิบกว่าเหรียญ
เอ้า มาแต่พ้นโอ้
นี่อาจารย์ใหญ่เฮาอาจารย์ใหญ่เฮา
สวัสดีไอ้โอ้ อันนี้ก็มาเจอว่าแต่พ้นไปเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้คนดังดีนี่บาโบโซล่าถาม
อ๋อ
เอฟ ซี อะไรบ่ได้รู้จัก
อันนี้ เอฟ ซี จะรู้จักดีเนาะเพราะว่าซ่องเล่ากันดังพอสมควรพี่น้องเลย
ตามในช่องมาเนี่ย
อันนี้อยู่ไสมาตัวพ้นนี่
อ่าอ่าเอ็มสเปียร์
ฮะ
ฮ่องกงไงเนาะฮ่องกง
โอ้เพื่อจะได้เห็นเนาะพี่น้อง
นี่จะได้
เราบอกให้นัดมาเบิ่งหมีโอ้
บ้านเฮามีบ่เนี่ยนี่บ้านเฮามีบ่
มันเฮาให้บ่มีแล้วมีเนาะ
เออ
มีนะฮะเบิ่งได้ยากแล้วอยู่บ้านเนี่ย อ่าเด้อพี่น้อง
ที่บ้านเฮานี่เสียเบิดแล้วเอาไปเบิดแล้ว
โอ้
สามพันโตเนี่ยบ่เนี่ย
สามพันโตเลยบ่
สุดสุดสุด
อ๋อสิ
ที่สามพันเนี่ย
หลายแฮงพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศที่ว่าสุดยอดแฮงวันนี้ ก็ได้เจอกับเจ้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องโอ้โห อ่าดิ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวได้เจอกับเจ้าแล้วกันเดี๋ยวย่างมาอันนี้ก่อนพี่น้องมาเบิ่งกัน ว่าหลายบ่โอ้โหแน่นอนพี่น้องต้องหลายแน่นอน สุดยอดเลยพี่น้องโอ้โห เจอกันหลายคนพี่น้องมาเนี่ยมาก็มีแต่คนดังๆพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเต้าเนยพ้นบ่ว่าจะเป็นไอโบ้เนาะพี่น้องโอ้โห มาแล้วก็เจอคนดังหลายคนพี่น้องมานี่โอ้โห เมื่อไหร่พี่น้องเป็นบรรยากาศที่ดีหลายพี่น้องโอ้โห สุดยอดครับผมพี่น้อง มาแล้วก็ได้เห็นครั้งแรกเลยครับเด้อพี่น้องโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นรูปตุ๊กตาเนาะพี่น้องที่ว่าเขาเจ้าสร้างขึ้นมาแต่ว่ามีตัวจริงในโบแน่ว่าอยู่ไสเนาะพี่น้อง ก็มีหลายน่าจะเป็นพันเลยพี่น้องพันโตน่าจะได้ ประมาณลักษณะประมาณน่าจะพันพันกว่าโตเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห สุดยอดหลายสุดยอดหลายพี่น้องเลย กะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้โห นี่พี่น้องชาวต่างชาติเขาเจ้าก็มา ถ่ายรูปกันคือกันเด้อพี่น้องเลย เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังคือกันเพราะว่ามันยังมันตื่นตาตื่นใจแฮงพี่น้องโอ้โห สุดยอดหลายพี่น้องโอ้โห เป็นบรรยากาศหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่มื้อนี้บ่าวแนวได้มาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง อยู่อันนี้ก็คืออยู่แถวสุขุมวิทเนาะพี่น้องอยู่แถวสุขุมวิทพี่น้อง ที่บ่าวแนวมานะ สุขุมวิทก็เลยมาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องพี่น้องผู้ใดอยากมาก็มาได้พี่น้อง ก็ขึ้นรถ ข้ามมาตรงขามเลยพี่น้องเลยขามจากฝั่งนั้นแล้วก็ขามมาพี่แล้วพี่น้องตรงขามมาเลยผู้ใดอยากมาก็มาได้พี่น้อง บรรยากาศแต่บ่ฮู้ว่าบ่าวแนวว่ามันเบิดตอนไหนนะ บ่ฮู้ว่าสิเบิด วันที่เท่าใดแต่ว่าบ่แน่ใจกันเดี๋ยวสิติด <coughs> เดี๋ยวจะถามเขาเจ้าอีกทีหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องว่าเบิดตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศโอ้โหพี่น้อง เขาเจ้ารถแต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้องแถวเส้นนี้รถมันจะติดเนาะรถมันหลายพี่น้องเอ้ย อือหือ มึงมึงพี่น้องโอ้โห อ่า สาวท่องเที่ยวนี่หลายครับพี่น้องโอ้โห เอาพี่น้องคลิปนี้กับผมมีอย่างหลายพี่น้องแค่พาพี่พาน้องเขามาเบิ่งบรรยากาศแบบใหม่นะพี่น้องอยู่แถวสุขุมวิทเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับผมมีอย่างหลายก็อาจจะจบเพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย